ทอร์นาโดแล้วทำมึงเลือดกระอักแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เดี๋ยวรอรอก่อนเนาะดิเซล่ารอก่อนใช่ไหมครับ
เฮียมีแต่คนมีคนมีดาว
เคสพร้อมแล้วนะครับ คุยเมื่อไหร่ก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวรอดิเซล่าก่อน
ตอนนี้ นี่ก็ก็เรามามาเดี๋ยว
ครับ
ดิเซล่าพร้อมพร้อมเลยไหมเอ่ย
ครับพร้อมครับ
โอเคครับผม อ่าในทอร์ว่าครั้งนี้คือตอนนี้ผลจะเป็นเสมอกันอยู่นะครับ อันนี้เห็นว่าเสมอเราจะมาคุยกันต่อใช่ไหม
ครับ
หรือว่าอะไรอย่างไรครับเชิญครับ
ก็จบก็ จบที่เสมอก็ได้ครับ จบที่เสมอก็ได้
จบเสมอนะ
ส่วนส่วนเรื่องเดิมพันก็ เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้ตอน peak time ร้านแดงให้
มันไม่น่าคุ้มนะไม่
งัดได้เลยครับ
มีคนแรกหรอมั้ง
นะครับ
ไม่แน่บางคนมา
อ่ารู้ใช่ไหมร้านแดงตรงไหนอ่ะ ตรง
ครับตรงใกล้ๆที่เคลียร์หัวครับใช่ไหมร้านนั้น
อ่าใช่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 ครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
แค่แค่นี้แหละครับขอบขอบคุณมากครับ
อันนี้เห็นเล่นกันไม่เยอะจะเอา cooldown ไหมสองแก๊ง
เคสไม่เอาครับเคสไม่เอา
เคสไม่เอาเนาะดิเซล่าถ้าผมให้ผมให้แค่สองวันอะ
อ่าได้
เอาไหม
สองวันก็ได้ครับ
เอาดิเซล่าเอาเนาะเคสเสือไม่เอาใช่ไหม
ครับ
ครับผม
โอเคงั้นงั้นผมประกาศไปก่อนกันนะครับเพราะว่า
ที่ไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวผมไปหาแก๊งเปิดต่อครับ
โอเคครับได้ครับได้ครับ ไม่หรือไม่ก็ให้ไว้ก็ได้ครับ ให้ไว้ก็ได้
เออให้ไว้ก็ได้แหละเออสองวันนะครับผมโอเค
โอเคครับ
เรียบร้อย
โอ้ที่ผมไม่เอาเดี๋ยวผมไปหาแก๊งเปิดต่อ
ขอบคุณเซล่ามากนะครับ
ก็
ขอบคุณมาก
เยียวยาก็ส่งได้นะครับเยียวยาก็ส่งได้ส่งให้สภาประจำแก๊งได้เลย
ครับขอบคุณพี่เคด้วยครับ
โอเค ครับผม
สภาด้วยครับขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกูรู้นะที่จะไม่เอามึงจะไปหาแก๊งเปิดต่อใช่ไหม
เอาไม่ใช่
<laughs>